โรยพาสลีย์นะคะ ใครชอบรสจัดก็ใส่เกลือใส่พริกไทยเพิ่มอีกได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาทำซุปมันฝรั่งนะคะ พอดีช่วงนี้ทานข้าวไม่ค่อยได้เนาะ ข้าวแข็งๆไม่ค่อยได้ ก็ทำซุปทานนะคะ ก็โอเคนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ก็มันฝรั่งสองหัวแล้วก็ต้นหอมนะคะ ค่ะ วันนี้เครื่องปรุงก็มีนี่นะคะ มีนม มีน้ำ มีเนย นามาครีมนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทย มันฝรั่ง แล้วก็ต้นหอมนะคะ ใส่เนยเลยนะคะ ใส่ต้นหอม แล้วก็มันฝรั่งนะคะ พอผัดให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำเลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ต้มประมาณ 15 นาทีนะคะ ค่ะ 15 นาทีแล้วปิดไฟเลยนะคะ ตั้งไฟอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้ก็ใส่นมเลยค่ะ ค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ พอเริ่มเดือดนะคะ ก็ใส่นามาครีมเลยนะคะ ใช้ไฟเบานะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ ปล่อยให้เย็นนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ ทานเย็นได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาตักชิมเนาะ โรยพาสลีย์นะคะ ใครชอบรสจัดก็ใส่เกลือใส่พริกไทยเพิ่มอีกได้นะคะ ลองทานแล้วนะคะ อร่อยค่ะ แต่ถ้าใครอยากเติมเกลืออีกก็เติมได้นะคะ แต่พี่รสชาติแค่นี้กำลังดีแล้วค่ะ ก็จะทานร้อนทานเย็นก็ ทานได้ทั้งหมดนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะคะ ซุปมันฝรั่งนะ